สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมศักดิ์กลินกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ อีซูซุนครหลวงสาขาเอกชัยบางบอนนะครับ วันนี้นะครับเช้านี้มีรถมาให้ทุกท่านนะครับ ชมจำนวนหนึ่งคัน นั่นก็คือตัวเจ็ดที่นั่งนะครับ MU-X ตัวท็อปสุด อาร์ เอส เครื่อง สามพัน นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีใหม่นะ สีเทานมนะครับ คันนี้ได้ตกแต่งเพิ่มเติมในส่วนล้อแม็กนะครับผม และก็ได้มีการโหลดจัดทรงนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านหน้าอย่างแรกเลย ด้านหน้านะครับตัว อาร์ เอส นะครับ จะเด่นชัดกว่าตัวปกตินะครับ เพราะว่าตัวกระจังหน้าเขาจะดีไซน์ออกมารมดำหมดเลยนะ แล้วก็มีตัวโลโก้ประจำรุ่นนะครับ อาร์ เอส ชุดสเกิร์ตนะครับ ชุดสเกิร์ตก็จะมาจากโรงงานเลยนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี เลยนะครับผม ในส่วนของไฟตัดหมอกก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ รุ่นนี้จะมีสามสีนะครับ มีสีเทานม มีสีดำ แล้วก็มีสีขาวนะครับ สามสี ด้านข้างนะครับผม ด้านข้างตกแต่งมาจากโรงงานจะเป็นบริเวณตัวแก้มข้างนะครับ โลโก้ อาร์ เอส นะครับ แล้วก็มีคิ้วซุ้มล้อสีดำเงามาให้นะครับ มาจากโรงงานเลย ถัดมาที่ล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กตัวนี้เป็นยางของโตโยไทยนะครับผม อ่า ตัวนี้เป็นขนาดขอบ ยี่สิบ นิ้วเลยนะ อ่า เป็นล้อของเวก ตัวนี้ล้องานเวกนะครับผม ขนาดขอบ ยี่สิบ นิ้ว ถ้ามองเข้าไปข้างในใกล้ๆไกลๆก็จะเห็นแดงๆไหม เห็นแดงๆนั่นคือโช้คนะครับผม โช้คปรับระดับนะครับ ของ Profender นะ ตัวนี้ อ่า ของแบรนด์เนมนะครับผม ลูกค้าออกรถคันนี้นะครับ request มาว่าพี่อยากติดโช้ค Profender นะครับ อ่า ก็เลยจัดให้ลูกค้าไปเลย อ่า ชามบันไดด้านข้างก็มีสเกิร์ตมาให้จากโรงงานเหมือนกันนะครับ อ่า จะเป็นชิ้นนี้นะครับ อันนี้เราไปดูด้านหลังดีกว่า ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายนะครับ โดดเด่นกว่ารุ่นเดิมเยอะมากเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์นะครับ ในส่วนของไฟคาดเอวนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับ ไฟเบรกไฟเลี้ยวเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับผม อ่า แล้วก็โลโก้ประจำรุ่นนะครับ เหมือนเดิม อาร์ เอส ถัดลงมาด้านล่างนะครับ กันชนด้านท้ายนะครับ ดีไซน์มาให้มีดูมีมิติ ดีไซน์ diffuser ออกมาถือว่าสวยงามพอสมควรเลยนะครับผม อ่า ดูกันที่ข้างใต้ของแต่งนะครับ อ่า เห็นไหมแดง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 ๆคือโช้ค Profender นะครับผม โช้ค Profender นะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับสำหรับโช้คตัวนี้ อ่า ลูกค้าเขา request มานะ ก็เลยจัดหาให้ลูกค้านะ ตัวนี้เวลาเราจะโหลด MU-X อ่ะ เราอาจจะต้องเปลี่ยนสปริงแล้วก็เปลี่ยนตัวโช้คอัพนี่แหละครับ ถ้าอยากจะโหลดลงมา อ่า ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันต่อ มาที่ด้านในกันต่อครับ อ่า ด้านในตัว อาร์ เอส นะครับ จะแตกต่างกับรุ่นปกติเลย คือในส่วนของเบาะนะครับ สีจะเป็นสีดำสำหรับรุ่น อาร์ เอส นะครับ อ่า เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่ สีดำนะครับ เดินตะเข็บด้วยสีเขียว อ่า แล้วก็ระบบเป็นระบบไฟฟ้านะครับ เบาะ ปรับได้ไปทิศทางไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นคนนั่งหรือว่าคนขับนะ ทั้งสองฝั่งไฟฟ้าหมดเลย แล้วก็ตัวนี้นะ พวงมาลัยไฟฟ้า เบาพอสมควรเลยนะครับ ไม่ได้เบาพอสมควรเบามากนะครับผมนี่ ผมลองให้ดู อยากให้มาทดลอง test drive ก่อนนะครับผม ใครที่กำลังเล็งออก MU-X ตัว อาร์ เอส เนาะ มา test drive กันก่อนได้ครับ มีรถให้ test นะ อ่า บริเวณประตูข้างก็ดีไซน์มาเป็นบุหนังนะครับผม เดินตะเข็บเขียว แล้วก็จะมีไฟ ambient light ด้วย แต่ว่าตอนนี้ น่าจะมองไม่เห็นเนาะ เพราะว่า แสงมันเยอะ อาจจะต้องรอตอนกลางคืนเนาะ พวงมาลัยนะครับผม พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ มีระบบฟังก์ชันครบเครื่อง อ่า ไม่ว่าจะเป็น Cruise Control with Stop and Go นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอเรือนไมล์แบบสีขนาด เจ็ด นิ้ว หรือว่า Multi Function แม้กระทั่งตัว กล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะครับผม รุ่นนี้เขาจัดมาให้เลย อ่า กล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันกันไปเลยนะครับผม อ่า ถัดมาที่ระบบเครื่องเสียงขนาดจอ เก้า นิ้วนะครับผม จะเป็นจอเดียวกับตัว MU-X Ultimate และ Elegant นะครับ จะเป็นจอตัวเดียวกัน แต่แค่ว่าตัวนี้จะมีระบบ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ถัดมาที่ แอร์ นะครับ แอร์ เป็น Dual Zone แยกซ้ายขวานะครับ อ่า ระบบเกียร์ ออโต้ หก speed นะครับผม พร้อมฟังก์ชัน Liftonic นะครับ Liftonic คือการเพิ่มเกียร์ลดเกียร์เองนะครับผม อ่า ก็คือการผลักเข้าหาตัวอย่างนี้ไปที่เกียร์ D แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลย หรือว่าเราจะมาเพิ่มที่ Paddle Shift ตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่า ประมาณนี้เลย ระบบเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ พร้อมฟังก์ชัน Auto Brake Hold ตัวเนี้ยได้เวลาขับในเมืองได้ใช้แน่นอนนะ อ่า ตัวนี้ได้ใช้แน่นอน อ่า แล้วตัวนี้ผมแจ้งก่อน ตัวนี้จะเป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับผม ถ้าในรุ่น อาร์ เอส นะครับ รุ่น อาร์ เอส จะมีแค่เครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ มีสองระบบขับเคลื่อนก็คือขับเคลื่อนแบบสี่ล้อกับสองล้อเท่านั้นนะ อ่า สำหรับรุ่น อาร์ เอส จะมีแต่เครื่อง สามพัน ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังดีกว่าเนาะ ข้างหลังจะกว้างขนาดไหน เดี๋ยวไปฟังไปชมกันครับ มาที่ด้านหลังนะครับผม ด้านหลัง ความกว้างก็ตามสไตล์รถ พี พี วี นะครับพี่ อ่ากว้างเลยครับ อ่าเนี่ยผมเห็นไฟ Ambient Light แล้ว เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะ อ่า เห็นไหม แดงๆ นั่นแหละไฟ Ambient Light นะครับผม ครับเป็นตัว อาร์ เอส ไฟ Ambient Light จะเป็นสีแดงนะครับ ข้างหลังนะครับคอนโซลมีรูชาร์จแบต ยู เอส บี Type C ให้จำนวนสองรูนะครับผมสามารถปรับความแรงลมแอร์ได้ที่บริเวณนี้เลยนะอ่าไฟมีให้ ข้างหลังก็จะเป็นที่นั่งข้างหลังไม่ค่อยมีฟังก์ชันอะไรอะไรเล่นมากเนาะอ่าส่วนพวกฟังก์ชันจะอยู่บริเวณคนขับหมดเลย ไปดูฝาท้ายดีกว่าฝาท้ายกว้างขนาดไหน ฝาท้ายไฟฟ้านะครับอ่ากดทีเดียวขึ้นเลย อ่านี่เลยครับ ฝาท้ายบริเวณด้านท้ายของรถ พี พี วี ISUZU MU-X นะครับกว้างใหญ่ไพศาลนะครับผมสามารถขนพัสดุนะครับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ขนาดย่อมนะครับรถคันนี้ถือว่าเหมาะเหมือนกันนะอ่าไม่จำเป็นต้องออกกระบะได้นะครับผมอ่าสำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่ไม่ได้ธุรกิจใหญ่มากนะครับผมและไม่ได้ขนอะไรเยอะแยะนะอาจจะขายค้าขายออนไลน์ก็มีการส่งพัสดุออก พี พี วี คันนี้ไปก็สามารถนำรถไปทำงานต่อได้เลยนะครับผมสามารถขนกล่องพัสดุได้ไปส่งตามฮับหรือว่าขนส่งได้เลย อ่าประมาณนี้ อ่า โอเคนะครับแล้วก็สำหรับโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นรุ่นนี้นะอ่าตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นโปรเดียวกับ Motor Expo นะครับผมโปรเดียวกับ Motor Expo นะครับอ่า ส่วนลดนะครับส่วนลดลูกค้าเก่า Isuzu นะครับสำหรับ MU-X มีให้ สองหมื่น บาทนะครับผมสำหรับลูกค้าเก่า Isuzu MU-X มีให้ สองหมื่น บาทนะครับผมแล้วก็สำหรับลูกค้าต่างยี่ห้อนะครับโปรย้ายค่ายนะครับมีส่วนลดให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเฉพาะ MU-X เท่านั้นนะอ่าเฉพาะ MU-X เท่านั้นนะครับผมเพราะว่า MU-X กับกระบะส่วนลดลูกค้าเก่ากับอ่าย้ายค่ายจะไม่เท่ากันนะครับผมถ้าเป็น MU-X ลูกค้าเก่า สองหมื่น นะครับแต่ถ้าเป็นกระบะลูกค้าเก่า หมื่นหนึ่งนะอ่าแต่ว่าถ้าเป็นย้ายค่ายนะครับ MU-X ได้ หมื่นหนึ่ง กระบะได้ ห้าพัน อ่าก็ประมาณนี้เนาะโอเคครับก็สำหรับใครนะครับมีเรื่องที่อยากปรึกษาสอบถามเพิ่มเติมนะครับสามารถ เพิ่มเพื่อนนะครับผมมาแชทบริเวณอ่าหน้าโปรไฟล์ผมได้เลยนะครับในหน้าโปรไฟล์ผมจะมีช่องทางการติดต่ออยู่นะครับผมก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ